อ่ะพี่โอขา พี่วันบอกนะอ่ะ
จ้า
โอ้
ล่าสุดมีภาพจันจิใส่ชุดแต่งงาน
ครับ
ทุกคนก็ถามถึงเลยว่าอ่ะเมื่อไหร่มีคนแซวกันไปเต็มเลยอะไรเงี้ย
คนไปแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็เป็นงานแล้วครับน้องก็ใส่ขำๆครับก็คงมีคนแซวบ้างอะไรครับ
เขาใส่แล้วสวยไหมครับ
สวยจ้ะ
สั้นเชียว
สั้นมาก
สวยครับ
ไม่พอคนอื่นแซวเยอะๆเราคิดบ้างไหมว่าคู่นู้นคู่นี้เขาก็แต่งกันไปแล้วอะไรเงี้ยพอเป็นคู่เราหลายคนก็โฟกัสมาที่
ครับ
มองมองมองไว้ยังไงบ้าง
คู่เราบ้าง
เรายังไม่รีบไง
เออ
อ๋อ
เราทำงานกันก่อน
แล้วเขาแต่งแล้วสวยไหมล่ะ
สวยสิพี่
เออ
ก็บอกไปแล้วไงสวย
เขาตอนเขาใส่เขาได้มาบอกเหรอว่าแบบว่า
ไม่ได้บอกครับพอดีเหมือนเป็นงานของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พอถูกแซวเยอะๆก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี หมายถึงว่าคนก็แซวกันเยอะอะแต่ก็ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ใช่จ้ะ
ทำไมไม่รีบเลยโอ้ไม่ได้คิดเลยเหรอจริงๆ
เราก็คืออยากแบบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับก็ยังแค่ว่ายังไม่ได้แบบโฟกัสตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ทุกวันนี้มันก็
อ่า
happy ดี
ค่อยๆเขาส่งมาให้ดูไหม
เขาส่งมาให้ดูไหมฮะเขาได้ส่งมาให้ดูไหมคะ
ไม่ได้ส่งนะฮะเห็นใน IG
อ๋อ อ๋อ
อ่ามีคนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแล้วคือแบบว่า
ว้าวจ้ะ
เออ
จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ
เรามีคุยกัน
ก็มีบ้างแหละครับแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบต้องรีบไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย
จริงๆเราเตรียมความพร้อมไว้บ้างไหมโอ้ว่าอาจจะต้องเริ่ม
ค่อย
step เริ่มคิดเรื่องการวางรากฐานครอบครัวแล้วหรือว่าอะไรแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ยังไม่ได้คิดครับ
เออ
ใช่ครับยังไม่ถึงกับวางรากเลยครับ
เรียกว่าค่อยๆเตรียมตัวอย่างนี้เหรอ
ค่อยๆคบกันไปครับแบบว่ายังไม่รีบ
เออ
ตลอดเวลาที่ศึกษาเรียนรู้มาหลายๆปีนี้น่าจะโอเคแล้วนะน่าจะแบบรู้ใจกันหมดแล้วก็ลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
ก็รู้ใจแหละครับแต่หมายถึงว่าแบบยังไม่ได้มองไปหนึ่ง step แบบ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานก็ยังไม่ได้แบบโฟกัสจุดนั้นมากกว่า
เป็นวัยอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไปรุ่น
วัยรุ่น
ยังวัยรุ่นอยู่
นึกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินไว้ เป็นสินสอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่
นะ
อ่า
ถ้าแสดงว่าคิดสิถ้าเก็บเงินเป็นสินสอด
พี่โยนพี่โยนอันนี้พี่โยนเองโยนหมดเลย
ตอบไปแล้ว
ถ้าเก็บเงินเป็นสินสอดแสดงว่าต้องคิดว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่ว่าเราก็ต่างคนต่างแบบทำงานทำหน้าที่เราให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนั้นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอนาคตมากกว่ายังไม่ได้แบบ วางไว้ตั้งแต่ตอนนี้อะไรเงี้ย
เคยมองภาพไหมว่าเอ้ยเราจะไป
เป็นยังไง
ถึงจุดนั้นเออไหม
ถึงจุดนั้นแล้วมันจะยังไง
ผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับทุกคนมันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตทุกคนอะไรเงี้ยครับแค่ผมอาจจะยังไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้มุ่งไปทางนั้นอ่ะ
เออ
แต่ส่วนตัวก็ยังคิดที่จะมีครอบครัว
มีสิครับพี่
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นใครจะมาสตาร์ทรถผมมาตั้งหลาย
ไม่คิดว่าจะครองโสด
อ๋
คัน
เอ
ใช่ครับ
อ
อ
อย่างเวลาไปร่วมงานแต่งเพื่อนเนี่ยไปแสดงความยินดีเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ละงานเพื่อนไม่มีแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คิวเราอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะ
แซวเออ
ไม่มีนะพี่เพื่อนก็เพื่อนก็ยังไม่ได้แบบเพื่อนผมว่ายังไม่ได้รีบกันขนาดนั้น
คิมเขาไม่แซวมั้งเหรอ
คิมเหรอ
คิมเบอร์รี่เขาไม่แซวบ้างเหรอ
ไม่มีผมจะแซวเขา
อ่า
ครับ
เออ
แล้วงานแต่งเขาจะไปไหม
ไปครับ
แล้วเราจะไปร้องเพลงจริงไหมที่เราเตรียมไว้อะ
ไปอีก ครับจริงๆ
อิตาลีเหรอ
เออที่เราเคยบอกไว้
เราจะไปร้องเพลง
ไป
ใช่ผมขอทางคิมเบอร์รี่ไว้เลยว่า
จริงไหม
เออ
ถ้าผมไปผมขอร้องเพลงแต่น้องก็บอกว่าไม่ดีกว่าพี่โอ้อะไรเงี้ย
อ่า ไม่ร้องเพลงที่จะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นการประดิษฐ์
ร้องมันเพลงอะไร
มาริโอเลยนะต้อง
เออ
เพลงหมอหลวง
มอ
อ่า
จะไปร้องเพลงหมอหลวงน้องบอกมันไม่เข้าอะไรเงี้ยแต่ผมบอกแต่ช่วง
เออ
after party มันก็อาจจะมีธีมไทยธีมอะไรได้ไหม
อ่
อ่า
น้องบอกอย่าเลยพี่โอมาก็พอ
า
อ่า
อันนี้ก็เราจะเป็นอิตาลีเลย
ขอให้มาเป็นแขกพอ
ใช่
เอ้ยไปอิตาลีหรือว่า
ไปอิตาลีด้วย
ไม่ในกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อโอเค
อ้าวคุณนึกว่าจะตาม
อ๋อมันมีที่ไทยกับที่ต่าง
นึกว่าจะบินไป
ไปงาน
อิตาลี
ประเทศ
อิตาลี
เขาไม่ชวนจ้ะ
อิตาลี
อ๋อ
ถ้าเขาชวน
มันไกลมันแพง
ถ้าเขาชวนไปไหม
ฮะ
ถ้าเขาชวนไปไหม
ก็อยากจะร้องเพลงสักเพลงไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือว่าที่ไทยก็ขอสักเพลง
ก็คือถ้าได้ร้องเพลงจะบินไปอิตาลี
ก็ขอให้
ไป
เออ
ก็จะของงบไปโชว์ไป
เออ
ร้องเพลงหนึ่ง
โอ้ไปถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แจ็คแฟนฉันชวนเราไป featuring
ร้องเพลง
แล้วเราก็สบถกับแจ็คไปหนึ่งคำ
ร้องเพลง
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่เขาโทรมาชวนยังไงบ้างกับเพลงเขา
ก็บอกโอ้เนี่ยมีเพลงอยากให้ feat อะไรเงี้ยอยากให้มาร้องหน่อยท่อนเดียวไม่ได้ยาว
เออ เออ
อ่า
พอผมเข้าไปผมก็นึกว่าเขาก็เปิดให้ฟังผมก็นึกว่ามันเป็นแบบว่าการร้อง
อ่ะ
ที่มา connect กัน
แรปแรป
บอกเขาก็พอเขาพอปุ๊บพอผมจะร้อง
เออ
บอกแค่แล้วพอผมแค่พูดเขาก็บอกว่าได้ละ
เออ เฮ้ย
ผมขับรถไกลมากนะพี่
เออ
ไปถึงรถเสีย
อ่า
อ่า
แจ็คขับออกไปเลย
อ่า
เป็นเพื่อนที่รักผมมากๆคนหนึ่ง
เออ
ครับแต่จำนะทุกวันนี้ยังจำ
คำเดียวคำเดียวคำเดียวเลย
คำเดียวเลย
ใช่
ตัวเราไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ให้
ไม่ให้ด้วย
ไม่ได้ให้ครับให้มาฟรีแล้วก็ไม่ให้ร้องนะแล้วก็ให้พูดแล้วก็กลับบ้านเลย
เออ เออ แค่นั้น
เราหรือว่าเขาหลอกเราอ่ะ
ผม
เขาหลอกผมแหละ
ซึ้งใจไหมซึ้งใจไหมกับเพื่อนคนนี้
ซึ้งไหมอะครับ
เออ
ซึ้งแล้วก็แต่ขอเขาเพราะว่าเขาเพลงเขาก็เป็นร้อยล้านไง
อ่า
ผมก็เลยต้องขอพื้นที่เขาในการแจ้งเกิดด้านเพลงด้วยไง
อ๋อ
แต่คราวนี้เขาอาจจะหลอกล่อเราก่อนช่วงแรกเดี๋ยวดูต่อไปเผื่อเขาอาจจะให้ผมร้องเพิ่ม
เออ
แสดงว่าเราก็เหมือนว่าไปยืมความดังของเขามา
ไว้ใจเขาไงแต่ว่า
ไว้ใจด้วย
อ๋อ
ไว้ใจด้วย
เพื่อนพลิกไง
โอ้ก็เลยพูดไปหนึ่งคำเลยแจ็คก็เลยจำจนวันนี้เลย
เพื่อนบิ๊ก
จำจนวันนี้แล้วก็ยังขอฝากถึงพี่แจ็คด้วยว่าถ้าเขามีโอกาสผมก็อยากจะขอ
อ่า
feat สักเพลงนะขอร้องแบบจริงๆอ่ะ
เออ
อ่า
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบพูดแค่นี้
เพราะว่าแจ็คบอกว่าโอ้ให้แต่งเพลงให้ด้วยบอกว่าแจ็คโอ้บอกว่าอยากให้พี่แจ็คแต่งเพลงให้หนึ่งเพลง
ไม่ต้องแต่งตอนนี้ขอท่อนเดียวก็พอขอแค่ร้องท่อนเดียวก็พอที่ไม่ใช่พูด
ขอให้มีบทบาท
ประหยัด
ขอให้มีบทบาทในเพลงหน่อย
ใช่ขอให้ได้เอื้อนได้อะไรหน่อย
เออแล้วเป็นอะไรช่วงนี้อยากร้องเพลงเหลือเกิน
ก็เห็นเพื่อนแจ็คเขาเป็นคนร้องเพลงดีไงแล้วก็แต่งเพลงเก่ง
เออ
เราก็เลยอยากร้อง
เราไปซุ่มซ้อมร้องเพลงไปบ้างไหม
ช่วงนี้ก็ร้องอยู่ครับ
เอาจริงๆจังๆเลยไม่โอ้แบบว่าเรื่องร้องเพลงอะไร
ไม่ก็ร้องอยู่บ้านเนี่ย
ร้องเพลงหมอหลวงหรือเปล่า
แต่ว่าชอบผมชอบ
เออ
แบบนี้คือแจ็คเอาชื่อตัวเองไปเคลมได้ว่ามาริโอมากรอบความดังเขาได้
มา
เออ
เขาพาดหัวมาริโอมา featuring
ก็ขอให้แบบทำแบบที่พลาดอะฮะไม่ใช่ว่าพลาดไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฝากถึงเลย
ฝากเพื่อนไปด้วยครับ
ฝาก
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ อ่ะพี่โอ insert ค่ะ